ลูกปลาโดลอยตัวใหญ่แล้วครับ เป็นฝูงเลยครับ เราซูมไปได้ไม่ชัดครับ แต่ว่าที่มองตรงนี้ก็เห็นน้ำสะเทือนเลยครับ เดี๋ยวต้องเราเดินไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันออกไปฝั่งนู้นแล้วครับ ตามดูลูกปลาโดครับ จริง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  เรามาหาดูวิวธรรมชาติที่สวยมากนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับ วันนี้ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าแอ่งน้ำธรรมชาติที่โดนขุดจากท่าทรายครับ ปลาชอบเข้าไปอยู่ข้างในครับ ลูกปลาโดนี่ลอยเป็นฝูงเลยครับนั่น เราซูมไปไม่ได้ครับ เราต้องเดินอ้อมครับ มาดูครับ ถ้าภาพถ่ายจากภาพเราคงจะซูมดูเห็นความคมชัดของมันได้ครับ แต่เราถ่ายวิดีโอนี่มันเอาไว้สวยงามเฉยๆครับ แต่ถ้าจะให้เห็นชัดๆนี่ไม่เห็นครับ ตามไปดูฝั่งนู้นครับ ตามไปดูครับ เมื่อกี้มันขึ้นเยอะมากครับ ลูกมันน่าจะตัวใหญ่แล้วครับ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วครับ เป็นปุ๊ ขึ้นริม มันต้องซูมไปดูใกล้ๆครับ วิวตรงนี้สวยงามมากครับ สามารถถ่ายทำภาพยนตร์ได้เลยครับ แต่ว่านี่มาซูมดูปลาโดครับ มันลอยขึ้นตรงนี้แหละครับเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว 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 อยู่ตรงกลางนู้นครับ น้ำสะเทือนเลยครับ พอเดินมาฝั่งนี้มันก็ไปฝั่งนู้นครับ ดูมีคลื่น นู่นครับ อยู่ประมาณตรงกลางนู่นนะครับ ลุ้นว่าให้มันมาฝั่งนี้เลยนะครับ ดูที่น้ำสะเทือนครับ ที่เป็นคลื่นอ่ะ อู้ ราวๆ 40-50 ตัวแล้วมั้งนั่น จะมาไหม จะมาไหม จะมาฝั่งนี้ไหม จะมาฝั่งนี้ไหม สงสัยต้องเดิน ต้องดักซุ่มรอมัน อู้ มันไปฝั่งนู้นแล้วครับ ดูตรงน้ำเป็นคลื่นนู่นเลยครับ เมื่อกี้มันมาฝั่งนี้แล้วครับ พอเดินมาฝั่งนี้มันก็ไปฝั่งนู้นอีก ไปฝั่งนู้นเลย ช่างมัน เรามองดูวิวธรรมชาติสวยสวยงามตรงนี้ดีกว่า ทะเลทรายนี่แหละ เราไปชมเรือโบราณกันเลยดีกว่าครับ ตามไปดู สมัยไหนไม่รู้ครับ สวยงามมากครับ หาชมยากครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ ว่าเราจะมีโอกาสได้มาครับ เอาทำเป็นสารคดีไปเลยดีกว่าครับ โอ้โห นี่แหละครับ เรือรบ ดิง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  ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ครับ ดิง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  ดิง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  ดิงดิงดิง วิวสวยงามมากครับ เราสามารถถ่ายทำภาพยนตร์ได้ครับ ดิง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  แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เอาความสวยงามครับ ที่จริงเรามาดูปลาครับ แต่เห็นเรือนี่ครับ ก็เลย เก็บไว้ฝากครับ สำหรับความสวยงามจาก YouTube เราชมเป็นสารคดีและไร้สาระอะไรก็ได้ครับ แต่มันสวยงามครับ เพราะวิวนี้มีอยู่จริงครับ เดินกลับแล้วครับ ที่นี่ก็เป็น <coughs> แม่น้ำมูล ตรงนี้เรียกท่าทรายครับ สำหรับใครๆชอบมาดูหรือว่ามาหาปลาอะไรก็ได้ครับ วันนี้ใส่คายเอาไว้นะครับ พอได้กินครับ วิวมันสวยมากครับ เหมือนทะเลทรายเลย กลับแล้วครับ กลับแล้ว ขอลาสัก 10 นาทีครับ เพื่อเก็บความสวยงามไว้ดูครับ ใจจริงอยากจะซูมให้เห็นปลานะชัดๆนะครับ แต่มันอยู่ไกลครับ วันนี้ใส่ปลาไว้ก็พอได้กินนะครับ ติดตามครับติดตาม มาลุ้น ดูปลานะครับ ที่ใส่ไว้ ใส่คายไว้ครับ มันได้ประมาณ 5-6 ตัวแล้วครับ ปลาขาว ลาวๆขายก็ตาเขาเรียกอะไรนะ20 30 35เนี่ย ไปชมครับ วิดีโอนี้จะถ่ายทำแค่10 นาทีเท่านั้นครับ แล้วเอาความสวยงามครับ และพื้นที่ ทั้งสองฝั่งนี้มันก็ เอาความสวยงามได้หมดแล้วครับ มาดูปลาครับใกล้จะถึงนะครับ นี่แหละครับพลานที่เขาใส่ปลาไว้แล้วครับ ที่ยกขายไว้แล้วครับ ไม่ได้ใส่ไว้ค้างคืนครับ
น้ำไหลน้ำไหล
น้ำไหลครับวันนี้เขาเปิดเขื่อน จะระเบิดอะไรสักอย่างนี่แหละก้อนหิน นี่แหละครับปลาครับที่ใส่ไว้นะครับ นี่ พอได้ครับพอได้ครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าแป๊บเดียวเองครับ ถ้าใส่นานก็มันก็ได้เยอะก็ ไม่ได้เอาไปขายครับแค่เอาไปกินเฉยๆแค่รอบเดียวรอบเย็นนี่ก็พอแล้ว
เยอะ
ขอเวลาอีก2 นาทีครับ จะเอาคลิปนี้แค่10 นาทีเท่านั้นครับจะยกขายแล้วครับ มีรุ่นเล็กก็มีครับ อันนี้ขายเด็กน้อย9 นาทีแล้ว9 นาทีแล้วครับ ขอ10 นาทีครับ ปลาเมื่อกี้มันไปถึงไหนแล้วไม่รู้ครับ นู่นมันไปฝั่งนู่นอีกแล้วครับ9 นาทีแล้ว9 นาทีแล้วครับ ขอ10 นาทีแล้วครับ ขอ10 นาที ที่นี้ก็ นู่นแหละครับโอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับมาใกล้แล้วครับ ลูกปลาโดเมื่อกี้แหละครับ เป็นฝูงเลยครับ นี่ครับ น้ำสะเทือนนะครับ อุ้ย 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 ลงไปเลย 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 อาจจะเห็นจะๆ เลย ลงไปเลย ลงไปเลย ถือโอกาสแอบเลยครับ ดีไม่ดีแม่มันด้วยนะครับเนี่ย อุ้ย สะเทือนเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ 10 นาทีเองครับ นี่นะครับ มันมาถึงนี่แล้วครับ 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 มันมาถึงนี่แล้ว เห็นไหมครับ สะเทือนอยู่ครับ มันขึ้นมาหากิน นั่น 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 ถ้ามันเห็นผมมันคงจะหนีแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ มืดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ที่นี่หมู่บ้านช้างนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ท่าทราย สวัสดีครับผม มืดแล้วครับ ขอตัวก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าหาพื้นที่สวยๆ มาลงอีกครับ